ดีจ้า เขยอีสานสะใภ้เหนือมาแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องเก็บตกจ้ะ ทำบุญโรงทานกฐินวัดบ้านฉัน บ้านตะกุดใหญ่ หมู่ 6 ตำบลโคกกระชาย อำเภอครบุรี มาทำโรงทานด้วยกันเด้อจ้าเด้อ วันนี้ก็เอาขนมปังจ้ะมาทำโรงทาน มาทำกะพี่สาวพี่ชาย กะสามี กะหลาน โอ้ย คนมากแท้ๆ พี่น้องเอ้ย มากันเด้อ ดูเถอะ ได้บุญหลายหลาย บ้านแกทำกฐินกันเสร็จหรือยัง บ้านฉันเสร็จแล้ว ลืมจ้ะ ลืมลงคลิปให้ดู คนก็มากมาก อุ้ย กฐินบ้านฉันก็ได้อยู่จ้ะ ยอดทั้งหมดรวมหมดกันเลยก็ 60,000 เกือบ 70,000 บาทแล้วจ้ะ วัดน้อยๆ วัดน้อยๆ ในหมู่บ้านจ้ะ หมู่บ้านฉันก็มี 100 กว่าหลังคาเรือน แต่คนศรัทธาก็มากอยู่เด้แกเอ้ย ดูเถอะ คนมากมาก เดี๋ยวฉันจะพาหมู่แกไปรำวงกันเด้อ รำวง รำวง รำวงอ้อมโบสถ์กันจ้ะ นะจ๊ะเนาะ รำวงอ้อมโบสถ์กัน โอ้ย ดูเบิ่ง นั่นจ้ะ คนเสื้อสีน้ำเงินเนี่ย พี่ชายฉันเด้นั่น เขาให้ถือต้นกฐินว่างั้น จักกะต้นกฐินใคร เขาให้ถือก็ โอ๊ย มา ถือว่าเดี๋ยวรำ จักกะบ้านไหนต่อบ้านไหน พวกมีใจศรัทธานะจ๊ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องมารวมตัวกัน มาช่วยกัน นี่จ้ะ นี่ฉันกับพี่สาวนะจ๊ะ โอ้ย หอบกัน คนก็เต็มไป ดูเถอะแกเอ้ย สนุกกันจริงๆ ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งจ้ะ ปีหนึ่งเขาจะมีครั้งหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่กฐิน ผ้าป่าก็จะมีอีกเด้ เดือนมกราว่ะ เสียงงั้น เสียงเขาประชุมกันว่าเดือนมกราว่ะ นี่ก็จะเข้ารอบที่ 3 แล้วเด้เนี่ย อ้อมโบสถ์จ้ะ โบสถ์บ้านฉันก็ยังไม่เสร็จเลย เป็นวัดเล็กๆ โบสถ์ใหญ่ๆ เพราะว่าอะไร คนมีจิตศรัทธามาร่วมบุญกันมากนี่จ้ะ ขึ้นโบสถ์แล้วจ้ะ มานะ ดูๆ หน่อย ของกินก็มากจริงๆ ทั้งขนมจีน ไก่ทอด ข้าวเหนียว สารพัด ทุกสิ่งทุกอย่างก็มาโลมกันหมด คนมาลงทานก็ โอ้ย มากแท้ๆ บ้านไหนต่อมีบ้านไหนแกเอ้ย มากันจริงๆ เลยนะจ๊ะ นี่สุดท้าย อันนี้เขยอีสานกับสะใภ้เหนือจ้ะ นี่จ้ะต้นกฐิน อันนี้ครอบครัวฉัน พี่สาว หลานสาว พี่ชาย ตัวฉัน สามี แม่ฉัน น้าฉัน คนเสื้อสีขาวๆ ข้างพี่ฉันนั่น เป็นพี่สาวเป็น อบต. จ้ะ สวัสดีจ้า